สวัสดีครับ มาพบกับรายการ Tee Heli Master ครับ episode นี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการตีลังกานะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้าเกิดทำการเดินทางได้ครบตามที่ผมให้ไปฝึกแล้วนะครับ คือพวกทำเป็นเลขแปดต่างๆเนี่ยอาจจะเริ่มเบื่อหน่ายการบินแบบ basic เราลองฝึกขั้นการตีลังกาไปควบคู่ด้วยก็ไม่เสียหายนะฮะ แต่ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าการตีลังกาเนี่ยคือมันต้องใช้ basic ของการ hovering invert นะครับคำว่า invert คือขาสกีชี้ขึ้นข้างบนนะครับ ซึ่งมันจะมีโอกาสพลาดได้สูงนะครับ ถ้าเกิดแบบ normal ของเราเนี่ยยังไม่แม่นจริงๆ ซึ่ง basic normal เนี่ยยังมีฝึกอีกเยอะเลย แต่สำหรับคนที่เบื่อเท่านั้นนะฮะสำหรับคนที่ยังอยากฝึกต่อเนี่ยรออดรออีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะทำ episode ต่อไปนะฮะสำหรับการบินฝึก basic ของฝั่ง normal นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการตีลังกานะฮะสำหรับคนที่แบบเบื่อแล้ว อยากจะตีลังกาเป็นความใฝ่ฝันเลย ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอฝึกได้ระดับหนึ่งก็อยากจะตีลังกานะฮะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะก็มาเรียนรู้การตีลังกากันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักการโยก stick ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาจอยสติ๊กขึ้นมานิดนึงนะครับ คือสังเกตมือขวาผมตรงนี้นะครับ กรอบฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับถ้าผมโยกกรอบขวาเนาะมือขวาเนี่ยโยกหน้ามันจะไปอย่างนี้ โยกหลังมันจะมาอย่างนี้นะครับ เรารู้ทิศทางกันอยู่แล้วแหละ เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ หลักการแรกทำยังไง อันนี้เรา hovering tail in นะครับ หางชี้เข้าหาหน้าเรา การตีลังกาครั้งแรกเนี่ย เราควรจะดีดออกจากตัวนะครับ ก็คือให้ถีบออกจากตัวไปหน้าตัวเรา พยายามอย่ามาด้านข้างนะครับ คือให้ถีบออกข้างหน้าตรงๆเนาะ ครั้งแรกเนี่ย การถีบออกก็คือเราโยกหน้าใช่ไหมครับ เพื่อเรา tail in เนี่ย เราลองโยกแบบค่อยๆโยกก็ได้ พร้อมมือซ้ายนะครับ โยนขึ้นไป คำว่ามือซ้ายเนี่ยคือผมเชื่อว่าทุกคนบินมาถึงจุดนี้ต้องรู้จักพิษบวกพิษลบนะครับ การที่เราจะ hovering แบบ normal ได้เนี่ย สังเกตคันเร่งมือซ้ายผมเนี่ย ระดับมือซ้ายเนี่ย มันจะมี มันจะอยู่ประมาณหก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ห้าสิบ กว่าๆนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะลอง hovering ให้ดู การ invert ก็เหมือนกัน เห็นไหม มันจะเลยกึ่งกลางมาเล็กน้อยเนาะ ถ้า invert ล่ะ invert ก็จะลงมาด้านล่างเล็กน้อยนะครับ เนี่ย มันจะลงมาด้านล่างเล็กน้อยเอง ทำยังไงให้มันตีลังกานะครับ การตีลังกาคือการโยนพิษบวกเข้าไป แล้วก็กลับมาพิษลบนะครับ อันนี้เราเป็น invert แล้ว เราก็ต้อง stick อยู่ คันเร่งเนี่ย อยู่พิษลบเล็กน้อยเพื่อให้มันลอยตัวได้นะครับเมื่อเราดันลงไปข้างล่าง มันก็คือการลอยตัวขึ้นไปด้านบนนะฮะเนี่ยปึ๊บ ผมอยากจะให้ฝึกแบบแรกคือถีบออกจากตัวเราเองนะครับ อาจจะไม่ต้องทำแบบวงแคบๆเนี่ย บางคนแบบโหตื่นเต้น โยกคันเร่งสุดพร้อมกับโยกมือขวาสุด คันเร่งเนี่ยไม่ต้องสุดก็ได้นะครับเฮ้ยสุดจะเป็นยังไง ไม่แนะนำแบบนี้นะ สุดพร้อมคันเร่งสุด เห็นไหมมันไปเร็ว แล้วเดี๋ยวมันจะคุมไม่อยู่นะ เพราะเรายัง hovering invert ไม่ได้เลยเนาะ เรายังไม่มีทักษะในการนี้เลย อันเนี้ย ผมอยากจะให้แนะนำคือค่อยๆถีบคันเร่งไป เราเรียนรู้อย่างแรกคือเรื่องพิษนะครับ คำว่า pitch เนี่ยก็คือการเปิดหน้าใบพัดก็คือคันเร่ง มันจะสัมพันธ์กับคันเร่งของเรานะฮะ มือขวา มือซ้ายเนี่ย ดันขึ้นดันลงนะฮะ เราดันขึ้นไป ตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่ต้องเอียงก็ได้ อ่า เราค่อยเอียงหน้า เห็นไหมฮะ ค่อยๆเอียง ถึงระดับนี้เรารับนะครับ คำว่ารับคือรับพิษลบนะครับ คันเร่งผมเนี่ย จะลงมาตำแหน่ง hovering แหละ แต่ผมเชื่อว่าตอนแรกทุกคนจะ hovering ไม่ได้เนาะ เราก็ต้องถีบ รีบถีบออกนะครับ เนี่ย เราฝึกจากใน simulator ก่อนนะครับ ก็คือใช้คันเร่งบวกบวกบวกไม่ค่อยเยอะมาก แล้วก็เอียงหน้านะครับ พอมันขนานใบพัดเสร็จเรียบร้อย เราถีบออกอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือการ flip เริ่มต้นเลย ควรจะฝึกออกจากตัวนะครับ เนี่ยทิศทาง tail in เนี่ย โยกหน้า ค่อยๆโยก ไม่ต้องโยกเร็วก็ได้นะครับ พอมันได้เสร็จ อ่ะ โยกต่อนะครับ เราก็มาลองหลายๆแบบ หลังจากเราโยนแบบไกลๆไปได้แล้วนะฮะ อันนี้โยนไกลๆเนาะ โยนเอียงหน้า แล้วก็ไกลๆ เริ่มรับพิษลบ เห็นไหมฮะ เราจะโยกมือขวาเนี่ยคือโยกหน้าตลอด พอเราเริ่มชำนาญนะฮะ ให้ฝึกใน simulator ก่อนนะฮะ ของจริงอย่าไปลองเลยนะครับ พลาดแน่นอน ต้องบอก เพราะเรายังไม่มีทักษะการ hovering ฝั่ง invert เลยนะครับ พอทำได้เสร็จปุ๊บ แบบกว้างๆ อันนี้คือกว้างน้อยลงนะครับ เห็นไหมฮะ วงมันก็จะน้อยลง สมมุติเริ่มต้นเนี่ยเรายัง hovering invert ไม่ได้เลย เราก็รีบออกนะครับ เราควรจะทำสูงนะ ก็สูงก็ประมาณแบบเนี่ยห้าเมตร ปึ๊บไป อ่า เกินห้าเมตรนะ ต้อง ต้องเกิน น่าจะประมาณแบบแปดเมตร สิบเมตรเนี่ย เผื่อความผิดพลาดนะฮะ เกิดพลาดยังไง ให้โยกหน้าพร้อมพิษลบนะครับ แล้วก็กลับมา hovering ฝั่ง normal ให้ได้ อันนี้คือการ flip นะครับ คำว่า flip เนี่ย คือทิศทางแรกเนี่ย คือโยกหน้าเนาะ มันจะออกจากตัว เทิร์ดเรา tail in เราฝึกแค่ทิศทางแรกก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พอท่านผู้ชมเนี่ย เริ่มชินนะครับ เราลองค้าง invert มาเรียนทักษะการ hovering ฝั่ง invert บ้างนะครับ การ hovering ฝั่ง invert เราลองโยกดูเลยนะครับ อันนี้จะเป็นหัวเข้าหาตัวเราเนาะ nose in นะครับ เทิร์ดโยกหน้าล่ะ จะไปไหน โยกหน้านี่ก็ไปหน้านะครับ เหมือนเดิม โยกหลัง อ่า กลับเข้ามาหลังนะครับ เบรก ไหนโยกซ้ายล่ะ ซ้ายจะไปไหน ซ้ายมาขวา อ้าว สลับด้านนะครับ ต้องจำไว้เสมอว่า อ่า ฝั่ง aileron คำว่า aileron คือโยกซ้ายโยกขวานะ ไหนผมโยกขวา มันจะต้องมาซ้าย เพราะมันจะสลับกับฝั่ง normal นะฮะ เนี่ย เราเรียนรู้การโยกทิศทางก่อนนะครับ ว่าอะไรมันคืออะไร แล้วเราจะ hovering ได้ โยกซ้ายมาขวานะฮะ ไหนเดี๋ยวผมจะลองโยกขวา อ่า มันมาด้านซ้ายเนาะ อันนี้ผมต้องกันกันกัน อ่า เราฝึกเรียนรู้ทิศทางไปก่อนนะฮะ อันเนี้ยผมเชื่อว่าหลายๆคนคงฝึก nose in เป็นทิศทางแรกที่ถนัดที่สุดนะฮะ แต่ของผมเป็น tail in ผมจะฝึกคนละแบบ อันนี้คือเราลองดูก่อนเลยนะฮะ สมมติเอา nose in แล้วกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนอะบิน nose in แต่ผมดันไปฝึก tail in นะครับ ก็ nose in เนี่ย หน้าหลัง หน้าหลังนี่เหมือนเดิม หน้าไปหน้า หลังมาหลังนะครับ ซ้ายเนี่ยจะสลับ ซ้ายมาขวานะครับ เพิดโยกขวาไปซ้ายนะครับ เราเรียนรู้ฝั่งมือขวาไปแล้วนะครับ หางนี่ผมยังไม่ขยับเลยเห็นไหม ผมยังไม่หมุนเลย พอไหนมือขวาเริ่มชินแล้ว ไหนเราลองเล่นหางบ้าง โยก rudder ซ้าย อ้าว rudder ก็สลับนะครับ เห็นไหม หัวมันไปด้านขวาเนาะ โยกซ้ายนี่หัวไปขวา ไหนเราลองโยกขวา หัวหมุนไปด้านซ้ายของตัวลำนะครับ แสดงว่าอะไรที่สลับกันบ้างนะครับ ก็คือ เอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยสลับกับฝั่ง normal นะครับ แล้วก็หมุนหางสลับกันนะครับ ส่วนเดินหน้ากับเดินหลังเนี่ย เอียงหน้ากับเอียงหลังเนี่ย เหมือนเดิมนะครับ อ่า ต้องฝั่ง nose in นะ หลัง อ่า เดินหน้า ถอยหลัง เห็นไหมฮะ เหมือนเดิม ก็คือถ้าเรา nose in เนี่ย จุดที่จะเหมือนเดิมคือ elevator นะฮะ เอียงหน้ากับเอียงหลัง เนี่ย normal ก็เหมือนกัน เอียงหน้าเห็นไหมไปหน้า เอียงหลังมาหลัง ส่วน aileron จะสลับด้าน โยกซ้ายมันมาขวานะ โยกขวามันมาซ้ายนะครับ ไหนลองเป็นแบบ normal tail in บ้าง โยกซ้ายมันมาซ้าย โยกขวามาขวา แสดงว่าสลับกันนะฮะ เราก็ต้องฝึกการเรียนรู้ไว้ก่อนทิศทางแรก invert hovering เลยนะครับ ส่วนท่านผู้ชมถ้าไม่ฝึก อ่า ไม่ถนัดทิศทางนี้ล่ะ เป็น tail in เสียหายอะไรไหม ไม่ ไม่เสียหายนะ คือ tail in เนี่ยจะสลับ elevator เห็นไหมฮะ โยกหลังนี่ไปหน้า โยกหน้ามาหลัง เอาใหม่นะฮะ โยกหลังมันไปหน้า โยกหน้ามาหลัง มันจะสลับกัน ถึงต้องบอกว่าต้องเลือก ตอนนี้ท่านผู้ชมต้องเลือกแล้วแหละว่าจะเอา tail in ฝั่ง invert หรือ nose in นะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะฝึก nose in แต่ผมนะดันไปฝึก ไม่มีคนสอน ผมเลยฝึก tail in นะครับ tail in นี่คือหน้าหลังสลับ แต่ซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ ส่วน rudder ยังไงก็สลับอยู่แล้วนะครับ ก็ไปเลือกเอาว่าจะถนัดมุมไหน เอาเลือกสักมุมหนึ่งนะฮะ แล้วก็ฝึกไปเลย เอา hovering ให้ได้ เหมือนเดิม hovering อยู่ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ วันนี้ก็ฝึก hovering ทิศทางแรกไปก่อนเลย ให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม พอทำได้เสร็จ ผมจะบอกขั้นตอนให้ไปทำต่อเลยแล้วกัน หมุนหางทีละ สี่สิบห้า องศา แล้วก็ฮอปให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม ทักษะเดียวกันเลยกับฝั่ง normal นะครับ กินแดนไปทีละ สี่สิบห้า องศา ผมจะไม่ทำคลิปซ้ำซ้อนนะ คือใครที่ฝึกมาตั้งแต่ต้นเนี่ยจะรู้การฝึกเป็นขั้นเป็นตอนอยู่แล้วนะครับ ก็จะไม่ทำคลิปออกมาทีๆให้มาแบบฝึกซ้ำกันทั้ง normal ทั้ง invert นะครับ กินแดนไปทีละ สี่สิบห้า องศา อันนี้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบละ มาอีก สี่สิบห้า อ้าว ฮอปให้นิ่ง ค่อยๆกินแดนไป กินแดน อ่า อีกด้านหนึ่งบ้าง อ่า กินแดนไป สี่สิบห้า องศา นะฮะ เหมือนเดิมเลย เหมือนฝั่ง normal นะครับ ค่อยๆกินแดนไป คือมันจะไม่ได้ภายในวันเดียวหรอกครับ ฝึกเป็นเดือนต้องบอกว่า แต่คือมันขึ้นอยู่กับชั่วโมงบินแล้วก็การฝึกฝนความเข้าใจนะครับ ค่อยๆไปทีละมุม เราก็จะได้ทั้งหมด แปด ทิศทางแล้วนะครับ พอเราทำครบเนี่ย เราก็จะถือว่า hovering ฝั่ง invert ได้ผ่านนะครับ ถ้าเกิดยังไม่แปดทิศทางเนี่ย ยังไม่ต้องทำอะไรเลย hovering อย่างเดียวไปก่อนเลย ยังไม่ต้องมาเล่นท่าโยนไปโยนมาแบบท่าทิศทางอื่นเนี่ย ยังไม่ต้องนะครับ เนี่ย แล้วอย่าลืมจังหวะขาออกเนี่ย ก็สำคัญนะครับ สมมุติเราเข้ามา invert แล้วเนี่ย คือเราควรจะเลือกทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับ อันนี้เลือกเป็น nose in นะ อ่า เพราะว่าท่านผู้ชมส่วนใหญ่จะฝึก nose in nose in เยอะนะครับ ขาออกจังหวะออกก็อย่าลืมให้มัน nose in แล้วก็โยกหน้านะ มันจะถีบออกจากตัว ถ้าเกิดเรายังอยู่ในตำแหน่งอื่น ก็ให้หมุนหางมาให้ถูกด้านนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะเกิดจากการลน คือเราไม่รู้ว่าโยกทิศทางไหนเนี่ย อ้าว ไม่มั่นใจแล้ว ไม่มั่นใจ หมุนหางกลับมาให้ nose in ให้ได้นะครับ ตำแหน่งที่เราเคยชินนะ เราค่อยพลิกออก ตั้งสติใหม่นะครับ hovering ฝั่ง normal ให้ได้ โยนเข้าไปใหม่นะครับ อ่า ฝึก hop ทิศแรก ทิศสอง ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์ หันกลับมา รีบออก อ่า เข้าใหม่ เข้าใหม่ ฝึก ทิศสอง อ่า ทิศสอง เราแม่นแล้ว ไหนไปทิศสามบ้าง ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์ อ้าว กลับมาทิศสองที่เราได้แล้วนะครับ ก็ฝึกไปกินแดนไปทีละ สี่สิบห้า องศา ทำจนมันได้นะฮะ ให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม ก็คือเอาเข้ามาตรงไหนก็ได้ที่ท่านผู้ชมจะ mark จุดไว้ อ่ะ ผมจะ mark จุดตรงนี้ไว้ เนี่ย ฝึกทิศละสามวิ หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยน อาจจะเลย เอาเข้าไปตรงกลางให้ได้ อ่า หนึ่ง สอง สาม เปลี่ยน พยายามเลี้ยง เลี้ยงให้ได้นะครับ เนี่ย เป็นการฝึก เลี้ยง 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 อ่า อย่าให้หลุด อย่าให้หลุด อ่า ดี กินไปทีละ สี่สิบห้า องศานะครับ เนี่ย เป็นการค่อยๆโยกคลำทางก็ได้นะครับ ฝึกให้เรารู้จักสติ๊กก่อน เนี่ย ให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมให้ได้ เอาให้ครบทุกทิศทางนะครับ ก็พอได้เสร็จเรียบร้อยถือว่าเรา hovering ฝั่ง normal ได้แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เอาเท่านี้ก่อน ผมคิดว่าการฝึกก็คงจะนานแล้วแหละสำหรับการ hovering ฝั่ง normal ทุกทิศทางนะฮะ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะ อย่าลืมติดตามรับชม Tee Heli Master ได้ทางช่อง YouTube นะฮะ ถ้าท่านผู้ชมอยากติดตามแบบ ต่อเนื่องเลยเนี่ย กด Subscribe นะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะ เด้งเตือนไปหน้าจอโทรศัพท์ท่านผู้ชมเลยนะครับ ท่านผู้ชมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Tee Heli Master น้องทีเนี่ยจะพยายามสรรหา เทคนิคต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมฝึกนะ เป็นเบสิกต่างๆ ตั้งแต่เริ่มต้น ก็วันนี้อาจจะไม่เบสิกเท่าไหร่ ก็ถือว่าไปขั้นเบื่อแล้วกัน บางคนเบื่อแล้วแหละ โอ้บินตามน้องทีเบื่อมากเลย อ่ะ วันนี้ผมทนเสียงแบบ เรียกร้องมันไม่ได้อะเพราะทุกคนตีลังกายังไงอะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่า คนที่บินได้ระดับหนึ่งแล้วก็อยากจะตีลังกานะ เพราะเฮลิคอปเตอร์เราเนี่ยมันทำได้ ก็อยากจะทดสอบสมรรถภาพแล้วก็ฝีมือของเราด้วย วันนี้ก็เอาไปลองฝึกเท่านี้ก่อน ลองในซิมก่อนนะฮะ ของจริงอย่าเพิ่งไปลอง ยกเว้นทำได้ครบทุกทุกทิศทางแล้วนะครับ ของจริงค่อยไปลองเชื่อผม อย่าเพิ่งไปลองเอาในซิมก่อน เพราะว่า มันจะหลง ทิศทางได้ง่ายๆเลย แล้วอาจจะหลงเข้าหาตัวแบบนี้นะ เนี่ย ข้ามหาตัวงงเลยเนี่ย อยู่เหนือหัวเรา คืออันตรายนะครับ ฝึก hovering ให้ได้ทุกทิศทางก่อน แล้วค่อยไปลองของจริง เชื่อผมนะครับ ก็วันนี้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชม เจอกัน episode ต่อไปครับ สวัสดีครับ